CL อะไหล่ยนต์ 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 บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไรทุกชิ้นคุณภาพดี เสียอ้ำเขาการันตี ถูกดีมีประกัน CL อะไหล่ยนต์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  รถยนต์และรถปิกอัพ โทรศัพท์สอบถามได้เลย 02 235 5722 ของเขาดี ถูกดีมีประกัน ของเขาดี ถูกดีมีประกัน CL อะไหล่ยนต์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  บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ อะไรทุกชิ้นคุณภาพดี เสียอ้ำเขาการันตี ถูกดีมีประกัน รถยนต์และรถปิกอัพ โทรศัพท์สอบถามได้เลย 02 235 5722ของเขาดี ถูกดีมีประกัน ของเขาดี ถูกดีมีประกัน ถูกดี มีประกัน ถูกดีมีประกัน CL อะไหล่ยนต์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 
เพื่อนๆครับเมื่อสักครู่ผมมี interview นะครับที่เลียบคลองทวีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องมาลองแล้วมีร้านอยู่ร้านหนึ่งขนาดตอนนี้นี่คือตอนวันธรรมดานะยังไม่เที่ยงด้วยคนมาครึ่งร้านแล้วนะครับเป็นบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระซึ่งผมเคยมาชิมแล้วแล้วบอกเลยว่าอร่อยเพราะฉะนั้นเรามาตามดูกันว่าอร่อยยังไงกับร้านตรงนี้นะครับตอนนี้อย่างแรกเราต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ ซื้อตั๋ว79 บาทนะครับนี่เลย79 บาทนี่ครับซื้อตั๋ว1ใบครับ
ครับผม
นะครับอันนี้ชื่อก๋วยเตี๋ยวไก่เลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณทวีครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระคุณทวีต้องซื้อตั๋วก่อนอย่างแรกนะครับแล้วก็เอาตั๋วเนี่ยไปแลก ชาม
ครับ
ผมกินได้กี่ชามครับ
กี่ชามก็ได้ครับกี่รอบก็ได้ครับ
กี่รอบก็ได้กี่ชามก็ได้ผมกินเยอะนะ
อาตามสบายเลยครับ
ไม่สน
ไม่สนครับ ครับผมเส้นก็เติมได้เรื่อยๆนะครับ
นี่ครับเดี๋ยวลองดูนะครับ เติมได้เรื่อยๆด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็เริ่มมา
ครับได้เลยครับผมจะมีเส้นเล็กครับเส้นหมี่เส้นใหญ่นะครับมาม่าวุ้นเส้นบะหมี่ครับจะมีน้องๆคอยบริการลวกให้นะครับผม
เปิด เอาบะหมี่ดีกว่าบะหมี่ดีกว่าบะหมี่น่ากิน
ได้ หนึ่งก้อนสองก้อนดีครับ
เอาก้อนเดียวพอครับ
ก้อนก่อนนะครับ
นะครับมีน้องๆหลังจากนั้นน้องๆก็จะลวกให้
ใช่
แล้วอันนี้ก็คือต้องให้บัตรไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับสิ่งที่สำคัญคือผมว่าร้านนี้ที่ผมมาชิมแล้วรู้สึกดีก็คือสะอาดข้อสำคัญเดี๋ยวคุณมาดูเครื่อง
ใช้พิตาโกนะครับเป็นหลักนะครับ จากพิตาโกเลยครับ มาช้อนออก
ในนี้มีอะไรบ้างครับที่
อันนี้คือหนังไก่นะครับอันนี้เป็นคอไก่ นะครับ
คอไก่
ส่วนข้อครับผม
คอไก่
ไม่ต้องกลัวหมดนะครับเติมเรื่อยๆครับผม
ร้านนี้
ลูกชิ้นไก่ครับ
ลูกชิ้นไก่
กระดูกอ่อน
กระดูกอ่อน
ใช่
ร้านนู้นอะไรเอ่ย
เป็นเครื่องในครับ
เครื่องในไก่
มีหัวใจแล้วก็กึ๋น
หัวใจ ครับร้านนี้
ตับมีบางวัน อันนี้คือตัว top เลยครับตัวนี้ชื่อว่าเอเต้นะครับเป็นช่วงหัวเข่าไก่ตัวนี้ค่อนข้างอร่อยลูกค้าแล้วก็ชอบ
เอ็นเต้ หัวข้าวไก่ เราจะได้มาก็คือแบบนี้เลยหลังจากนั้นอันไหนตัวท็อปนะ
ตัวนี้ครับเอนเต้ครับ
เอ็นเต้
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเขาบอกตัวนี้ตัวท็อป
ใช่
และตัวนี้ก็คือตัวท็อป
ใช่ครับผมเลือกเป็นน่องเล็กนะครับเพราะว่าท็อปปิ้งเราเยอะครับอยากให้ลูกค้าได้ทานหลายๆอย่างครับ
คือเกรงใจนะเนี่ยคือ
เต็มที่เลยครับ
79 บาทเต็มใจนะเกรงใจในปึ๊บ
เท้าไก่ครับเลือกไซส์ใหญ่ครับผม
ตีนไก่นะครับ
ก็ลูกค้าชอบประกันอกไก่ฉีกครับ
หลังจากนั้น มีอกไก่ให้ด้วย
ใช่ครับก่อนจะเสิร์ฟตามสบายเลยครับลูกค้า
ใส่เยอะ เยอะได้แค่ไหน โอ้โห
ก่อนเสิร์ฟเราจะไปนึ่งทุกครั้งก่อนนะครับผม
ขอหน่อยอีกหน่อยแล้วกัน
ใช่อุ่นๆเลยครับ
หลังจากนั้น
ไข่ไก่จากเบทาโกเช่นกันครับ
นี่ก็ฟรี
ใช่ครับ
เบทาโก
ใช่ครับ
โอ้โห เปิม สุดท้าย
น้ำซุปร้อนๆครับผม
ให้ตักเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับลูกค้า
นะครับตักน้ำซุปนิดนึง เฮ้ยผมว่าเหมือนผมทำเองเลยนะเนี่ย ก่อนที่จะไปไหนต่อขอชิมน้ำก่อน นะครับ79 บาทผมกดน่องไก่มา4น่องอย่างอื่นเมื่อกี้น้ำเนี่ยจะหอมแล้วก็ คือเหมือนกับ เครื่องเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับกลิ่นพะโล้เนี่ยคือ ชัดเจนขอลองชิมนะครับ อย่างแรกคือ นี่เลย นะครับน่องไก่ที่คุณเห็นเนี่ยนะครับแค่เอาตะเกียบขี้ๆก็เรียบร้อย นี่นะครับ ละลายในปากอร่อย คือ คงไม่ได้บอกว่าอร่อยแบบเลิศเลอเสมอหลาแต่อย่างที่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออร่อยและคุ้มค่า79 บาทนะครับอยู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนานะครับคือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะเข้าอักษะมาจากเลียบคลองนะครับมองมาทางซ้ายมือนะครับแล้วก็รสชาติคือผมบอกเลยว่า อยู่ในขั้นที่อร่อยนะครับแล้วก็หอม อร่อยหอมสะอาด กับบุฟเฟ่79 บาทผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่าใครจะไม่ลองก็ มาลองดูนะครับ แล้วก็อันนี้ ตะกี้มีอยู่อย่างหนึ่งที่จะ สุดยอดของเขานะครับ อันนี้เอ็นนะครับ กรุบกรอบนะครับ ชิวๆสัปดาห์นี้นะครับก็ก๋วยเตี๋ยว ข้างคลองทวีบุฟเฟ่นะครับคุณทวีนะครับอร่อยจริงสมคำล่ำลือครับ79 บาทแวะมาชิมกันครับ